เรื่อง post human post gender ปัจจุบันเนี่ยมีความพยายามที่จะเชื่อมโยงสมองของมนุษย์ให้เข้ากับคอมพิวเตอร์ ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยี ซึ่งรวมถึงคอมพิวเตอร์หุ่นยนต์ AI อะไรต่างๆ มันสามารถทำให้เกิดสถานะใหม่ของชีวิตมนุษย์ ซึ่งพ้นจากความเป็นมนุษย์ไปเลย หนังเรื่อง Transcendence เขาอัปโหลดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในสมองเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ แล้วคอมพิวเตอร์นี้ก็กระจายไปเป็น network แล้ว network นี่มันก็ไม่มีรูปร่าง แล้วในสถานะแบบนี้เนี่ยพอไม่มีร่างกายมันก็ไม่มีเพศโดยอัตโนมัติ เหมือนกับเรามองตู้เย็นหนึ่งตู้ เราก็ไม่บอกว่าตู้เย็นตู้นั้นเป็นเพศชายเพศหญิงมันไม่เกี่ยวอะไอสถานะการเป็น post gender ก็จะเป็นแบบนี้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นแนวทางในการต่อสู้ของฝ่าย feminism บางกลุ่มนะที่บอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ยไอความเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันเป็นสิ่งประกอบสร้างขึ้นมา เรื่อง post human post gender ฟังดูเหมือนกับไกลนะเพราะเราพูดถึงอนาคตที่ก็ยังไม่การันตีว่าจะเป็นไปได้ เพียงแต่ว่ามันเป็นแนวคิดที่ว่ามองเทคโนโลยีที่กำลังมีคนพัฒนากันอยู่ และคิดว่าถ้าพัฒนาแบบนี้ต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง Posthumanism กับ Postgenderism มันเกิดขึ้นจากพัฒนาการของเทคโนโลยีที่มาเหมือนกับมีความสัมพันธ์กับร่างกายของมนุษย์มากขึ้น ในอนาคตเนี่ยซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าอันไม่ไกลเนี่ย เทคโนโลยีซึ่งรวมถึงคอมพิวเตอร์หุ่นยนต์ AI อะไรต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีปัจจุบันรวมถึงเทคโนโลยีชีวภาพด้วย ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดสถานะใหม่ของชีวิตมนุษย์ ซึ่งเมื่อมองไป ถึงพัฒนาการนี้ถึงจุดไกลสุดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น สิ่งมีชีวิตแบบใหม่ ซึ่งพ้นจากหรือหลังจากความเป็นมนุษย์ไปเลย พอมีสถานการณ์เกิดขึ้นที่เทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำให้เกิดความเป็นไปได้ขึ้นมา ก็เกิดมีนักปรัชญาแหละ เสนอไอเดียคิดไอเดียขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อให้ไอเดียนั้นเรียก Posthumanism หรือ Postgenderism เอา Posthumanism ก่อน ก็แปลตรงตัวคือทัศนะอะไรที่เกี่ยวกับว่าหลังจากมนุษย์ไปแล้ว หรือพ้นจากมนุษย์ไปแล้ว ก็คือทัศนะที่คิดว่าด้วยอำนาจหรือด้วยพลังของเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้ถึงยุคสมัยหนึ่ง หรือถึงแนวคิดในการพัฒนามนุษย์ไปแบบหนึ่งซึ่งทำให้พ้นจากความเป็นมนุษย์ไปเลย Postgenderism ก็จะหมายความว่าเมื่อก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ไปแล้ว ก็แน่นอนว่าก้าวข้ามความเป็นเพศชายเพศหญิงไปด้วย อยู่ในสถานะที่เพศเป็นเรื่องไม่เกี่ยวอะเหมือนกับเรามองตู้เย็นหนึ่งตู้ เราก็ไม่บอกว่าตู้เย็นตู้นั้นเป็นเพศชายเพศหญิงมันไม่เกี่ยวอะไอสถานะการเป็น post gender ก็จะเป็นแบบนี้อันนั้นเป็นเหมือนกับจุดสุดท้าย ระหว่างทางเนี่ยก็จะเป็นสถานะที่เรียกว่ามนุษย์กับเครื่องจักร มีการหลอมรวมกันในด้านต่างๆ มากมั่งน้อยมั่งอะไรเงี้ย สถานะระหว่างกลางเนี่ยภาษาอังกฤษมีคำหนึ่งเรียก transhumanism ก็คือกำลังเปลี่ยนแปลงจากมนุษย์ธรรมดาเป็น posthuman เป็นสถานะหลังมนุษย์ คือจริงๆเนี่ยพวกนี้มันยังเป็นคำพูดเป็นไอเดียของนักปรัชญาที่พูดกันอยู่ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่คือเกิดขึ้นมาแล้ว ก็คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อใช้เพิ่มขีดความสามารถของ มนุษย์ในด้านต่างๆ ซึ่งมีมานานแล้วอะอย่างแว่นเนี้ยแว่นสายตาซึ่งมันก็เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถ หรือแก้ไขความผิดปกติ ทีนี้เราก็ นึกถึงการหลอมรวมที่มากขึ้นมากขึ้น อย่างเช่น มีคนไข้ที่มีปัญหาทางหู จะมีการฝัง หูชั้นในเพื่อเป็นตัวแปรสัญญาณเสียงจากข้างนอกเนี่ย ต้องแปลเป็นสัญญาณไฟฟ้าผ่านเส้นประสาทเข้าไปในสมอง อย่างเวลาเราดูโอลิมปิกคนพิการอย่างเงี้ยจะมีแข่งวิ่งอ่ะแล้วก็ใส่ขาเทียมทำด้วยไทเทเนียมบ้างอะไรบ้างมันจะช่วยให้วิ่งได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เวลาพูดถึง transhuman หรือ posthuman เนี่ยมันก็เป็นการพัฒนา logic ของการใช้เทคโนโลยีเพิ่มขีดความสามารถ หรือแก้ไขความผิดปกติเนี่ยไปอีกระดับหนึ่ง คือเรานึกถึงกรณีที่ว่าอ้าวแล้วถ้าคนคนหนึ่งไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่เขาอยากใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้เขา มีความสามารถเพิ่มขึ้น มันก็ทำได้ดิใช่ป่ะ ตัวอย่างเช่น บริษัท Google เคยทำเขาเรียก Google Glass ไอเดียก็คือว่าทำให้แว่นตาเราเนี่ยหลอมรวมกับคอมพิวเตอร์ โดยที่ไอ้จอแว่นเนี่ยมันกลายเป็นจอคอมพิวเตอร์ไปด้วย ปัจจุบันเนี่ย มีความพยายาม ของหลาย ๆ กลุ่มที่จะเชื่อมโยงสมองของมนุษย์ให้เข้ากับคอมพิวเตอร์ เช่นเล่นเกม สมมติเกมง่ายๆ เกมตีปิงปองอะไรเงี้ยเราต้องเลื่อนไม้ปิงปองไปรับลูกเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ยแต่ว่าเรานั่งเฉยๆมือเราก็อยู่นิ่งๆ และเกมเนี่ยมันอาจจะอยู่อีกห้องหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi ทั้งสองห้องนะเราก็นั่งนึกใช้จิตของเราใช้สมองเราแหละอย่างเดียวเลย บังคับไอ้ ไม้ปิงปองเนี่ยก็เป็นการเชื่อมสมองมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็จินตนาการต่อไปได้ โดยมีหลักการทางวิศวะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรองรับ ว่าต่อไปเนี่ยมันก็ทำอะไรได้มากกว่าแค่เล่นเกมอะ ทีนี้พูดถึงไอ้หลักสูตรการศึกษาเนี่ยก็ส่วนมากเนี่ยไอ้คำแบบเนี้ยกำลังกลายเป็นเรื่องค่อนข้างปกติธรรมดา ในหลักสูตรปรัชญากับสังคมวิทยา Sociology Anthropology ในมหาลัยต่างๆ โดยเฉพาะในโลกตะวันตก แล้วก็มาถึงเมืองไทยด้วยแหละ คืออย่างจุฬาเนี่ยเขามีสาขาวิชาใหม่ เรียกว่าวิศวะชีวเวช ภาษาอังกฤษคือ Biomedical Engineering เป็นวิศวกรรมที่มุ่งแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ แล้วเป็นวิศวะที่ทำงานร่วมกับหมอ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยพัฒนาพวกแขนเทียมขาเทียมอะไรเงี้ย สมัยนี้เขาพยายามที่จะทำให้มันเหมือนกับแขนปกติเราให้มากที่สุดนะมหาลัยอื่นๆก็น่าจะมีพอมีที่หนึ่งในเมืองไทยมันจะมีที่อื่นๆด้วย โดยหลักการก็คือว่าพอเป็น post human มันจะเป็น post gender โดยปริยาย ทีนี้พอเป็น post human เราอาจจะนึกถึงหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องหน้าตาเหมือนมนุษย์นะ เรื่องหนังเรื่อง Transcendence ที่จอห์นนี่เดปแสดง จอห์นนี่เดปเนี่ยเขาอัปโหลดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในสมองเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ แล้วคอมพิวเตอร์นี้ก็กระจายไปเป็น network แล้ว network เนี่ยมันก็ไม่มีรูปร่าง ไม่มีร่างกายไม่มีแต่มันเป็น network อะ คือมันคุม network เหมือนกับอินเทอร์เน็ตทั้งหมดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่มีร่างกาย แล้วในสถานะแบบนี้เนี่ยพอไม่มีร่างกายมันก็ไม่มีเพศโดยอัตโนมัติ เพราะเพศมันขึ้นกับร่างกาย มันจะมีการใช้คำว่า post genderism ในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์สถานะที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พอเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในสถานะที่เรื่องเพศกลายเป็นเรื่องไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการแบ่งแยกทางเพศมันก็เป็นตัวสะท้อนกลับมาวิพากษ์สถานะปัจจุบันของสังคมได้ เพราะว่าถ้าเปิดจริง ๆ เพศไม่เกี่ยว แล้วทำไมปัจจุบันเนี่ยเพศมันโคตรเกี่ยวเลยในปัจจุบันที่เป็นอยู่เนี่ย เช่นผู้หญิงเงินเดือนน้อยอะไรเงี้ย หรือว่าถูกกีดกันในด้านต่างๆอะไรเงี้ย เรื่อง post genderism กับ post humanism ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่พูดตั้งแต่แรก มันเป็นแนวทางในการต่อสู้ของฝ่าย feminism บางกลุ่มนะ ที่บอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ความเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันเป็นสิ่งประกอบสร้างขึ้นมา มันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่า ที่เล่ากันมาซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้คนเนี่ยเชื่อแล้วก็ยอมตัวเองว่าให้ถูกกดขี่อะไรเงี้ย ทีนี้ในความเป็นจริงตัวตนที่แยกออกมาที่ปราศจากร่างกาย มันไม่ได้ มีร่างกาย มันไม่ได้ขึ้นกับร่างกายพอมันไม่มีร่างกายไม่ขึ้นกับร่างกายไอ้อวัยวะเพศมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย มันก็ไม่ได้ขึ้นกับอวัยวะเพศด้วย ทุกอย่างก็ขึ้นกับความเป็นตัวตน ก็คือ post human หนึ่งคนเขาไม่ได้ถูกกำหนดโดยภายนอกอีกต่อไปแล้ว ว่าเขาจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงโดยเขาเลือกไม่ได้ เขาสามารถเลือกได้ เพราะว่าเขาพ้นไปจากขีดจำกัดของร่างกายแล้ว ในปัจจุบันก็เป็นแบบนั้น เรามีร่างกายแบบนี้ เราถูก ร่างกายมันจำกัดอยู่ ถ้าเผื่อเราไม่ชอบร่างกายแบบนี้มันมีวิธีทำในปัจจุบันมีผ่าตัดมีอะไรแต่มันช้าต้องกินฮอร์โมนเลยแต่ถ้าเผื่อเป็น post human ก็ ทันทีเลยอย่างนี้เลยมันเหมือนกับทุกอย่างเข้าไปอยู่ในเกมอ่ะเราสร้างตัวเราในเกมใช่ป่ะเกมออนไลน์เงี้ยเราจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ อะไรก็ได้เป็นสัตว์ยังได้เลยเป็นมังกรยังได้เลย มีอีกแนวหนึ่งที่เป็น transhumanism posthumanism ก็คือมีความคิดว่าเนื่องจากสมองเนี่ยทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์มนุษย์ก็เลยสามารถเข้าถึงความเป็นอมตะได้หรือก้าวพ้นไอ้ความเป็นร่างกายของตัวเองเนี่ยจะมีความเชื่อที่ว่าเราสามารถอัปโหลดข้อมูลในสมองเราเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้พออยู่ในคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นั้นจะไปสั่งงานหุ่นยนต์หนึ่งตัวก็ได้หรือจะไปสั่งงานระบบ network อะไรก็ได้ก็คือเราก้าวข้ามพ้นขีดจำกัดของร่างกายเรา แต่ถ้าเผื่อเราเข้าไปอยู่ในเครื่องจักรกล แล้วเครื่องจักรกลกลายเป็นร่างกายของเราแล้วก็เนี่ยคือ post human อย่างแท้จริงมันเหมือนกับไฟล์หนึ่งไฟล์ที่เราสามารถจะก๊อปต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ความเป็นตัวตนของมนุษย์มันไม่ได้อยู่ที่ฮาร์ดแวร์มันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายร่างนี้หรือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้หรือหุ่นยนต์ตัวนี้มันอยู่ในซอฟต์แวร์ซึ่งซอฟต์แวร์นี่มันสามารถย้ายที่ไปได้เรื่อยๆแล้วความเป็นอมตะก็จะอยู่ตรงนี้พอเป็น post humanism พออยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องผีจิตวิญญาณอะไรเนี่ยมันจะยังมีอยู่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนก็เป็นไปได้นะ ความคิดเรื่อง post humanism เนี่ยเป็นความคิดที่ ตรงกับหรือมีรากฐานหรือเข้ากันได้กับแนวคิดศาสนาค่อนข้างมากเลยอ่ะคือตัวจิตที่อัปโหลดเนี่ยคือวิญญาณเราอะเทียบกันได้แบบนั้น พอเชื่อว่าเราสามารถจะอัปโหลดจิตของเราคือภาษาดั้งเดิมคือถอดจิตภาษาปัจจุบันคืออัปโหลดจิตแบบเดียวกันเลยผลออกมาเหมือนกันเข้าไปอยู่ในอีกร่างหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นร่างทำด้วยพลาสติกแข็ง โลหะเบาอะไรหุ่นยนต์อะไรแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อหุ่นยนต์ร่างนั้นตายไปสมมติพังไปก็อัปโหลดต่อไปไงใช่ป่ะก็ไปอยู่ร่างใหม่อะไรเงี้ย ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างใช่ป่ะประการแรกก็คือว่าแนวคิดทั้งหมดแบบนี้เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่า เทคโนโลยีคือทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมีนักปรัชญาหลายคนเขามองว่ามันทำให้มนุษย์เนี่ยขาดจากความเป็นตัวเองหรือขาดจากรากเหง้า คือความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องอยู่ที่การมีร่างกายแบบนี้มีความต้องการทางเพศมีความเจ็บปวดนี่คือความคิดของนักปรัชญาที่เขาวิพากษ์นะขณะที่ว่าถ้าเผื่อเป็นไปได้ที่จะแยกจิตของเรา ออกจากร่างกายของเราเนี่ยจิตที่แยกออกมาเนี่ยมันจะหมดความหมายในการดำรงชีวิต กลุ่มนักปรัชญาเขาก็พูดไปเรื่อย แล้วเขาก็พูดในเชิงวิพากษ์ด้วย เชิงจริยธรรมของแนวคิดเรื่อง Posthumanism เขาก็ตั้งคำถามทำนองว่าการที่นักวิทยาศาสตร์ วิศวกรกำลังพยายามสร้างเทคโนโลยี เพื่อที่จะมาเพิ่มขีดความสามารถของมนุษย์ หรือมาหลอมรวมกับร่างกายมนุษย์ หลอมรวมกับจิตใจมนุษย์ สมองมนุษย์ด้วยเนี่ยมันสมควรไหมมันถูกต้องไหมเราควรจะมีมาตรการควบคุมดูแลกำกับดูแลยังไงบ้างอะไรเงี้ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งถ้าเผื่อมีไอ้เทคโนโลยีแบบนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะเกิดปัญหาใหญ่มากถ้าเผื่อบางคนสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ได้ แต่ว่าบางคนเข้าไม่ถึงหรือไม่สามารถใช้ประโยชน์นี้ได้ มันจะเกิดเหตุการณ์ประเภทเหลื่อมล้ำอันนี้คือเรื่องใหญ่ แล้วก็กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันด้วย เอาง่ายๆอย่างเทคโนโลยีการแพทย์อย่างเงี้ยเฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้นที่จะได้บริการทางแพทย์ที่ครบถ้วนทั่วถึงอะไรเงี้ยทีนี้เราคิดไปว่าถ้าเผื่อมีเทคโนโลยีที่ทำให้คนบางกลุ่มเพิ่มขีดความสามารถ เช่น คิดเก่งขึ้นจำอะไรได้มากขึ้น ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้รับเทคโนโลยีแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นคนสองชั้น ถ้าไม่ระวังนะ ถ้าเผื่อไม่จัดการให้ดีเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงเลยที่จะก่อให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันความเหลื่อมล้ำกัน ในโลก post human จะยังมีปัญหาเรื่องชายเป็นใหญ่การกดขี่ข่มเหงอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าคำตอบที่ผมคิดออกก็คือมีแน่นอนถ้าไม่ระวัง ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าพออัปโหลดจิตไปใช่ป่ะในสถานการณ์ post human ทิ้งร่างกายเดิมไปแต่จิตยังอยู่ แล้วพอจิตยังอยู่ไอ้ความจำเก่าๆมันยังอยู่ไงนิสัยเก่าๆเช่นมองผู้หญิงเป็นวัตถุอะไรมันก็ยังอยู่ไงถ้าไม่ระวังคือถ้าไม่มีมาตรการที่ป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย มีทางเดียวคือการศึกษาคือการเปลี่ยนความคิดคนก็คือการศึกษาทำให้คนเนี่ยตาสว่างมากขึ้นเห็นความจริงที่เป็นอยู่มากขึ้นอะไรเงี้ยวิชาปรัชญาเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่จะช่วยให้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ทำให้คนมองเห็นอะไรที่ตัวเองอาจจะไม่เคยมองมาก่อน เป็นการมองที่ทำให้เห็นว่าที่ตัวเองเคยทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย ใครจะเป็นคนกำหนดว่าใครมีพฤติกรรมแบบไหนทำอะไรยังไงใช่ปะคำถามนี้ชี้ไปถึงไอ้ระบบการปกครอง สมมุติว่ามี post human อยู่เป็นกลุ่มหนึ่งแล้วก็อยู่รวมกันเป็นสังคม ทีนี้อุดมคติของ post human ก็คือทุกคน enlighten ในสถานการณ์แบบนั้นการปกครองที่เหมาะสมที่สุดก็คือประชาธิปไตยก็คือว่าทุกคนมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าการอยู่รวมกันอย่างเป็นหมู่คณะที่ดีที่สุดในเวลานี้เวลานี้ของสังคมควรจะเป็นยังไง แล้วก็กำหนดเป็น ข้อบังคับขึ้นมา ทีนี้ในกรณีที่ทุกคน enlighten รู้แจ้งหมดเนี่ยกฎหมายก็ไม่จำเป็น อันนี้ก็เป็นความเชื่อดังเดิมของปรัชญาการเมือง ตั้งแต่สมัยก่อนเลยว่า ถ้าเผื่อเป็น Posthumanism แบบที่เป็นไปตามอุดมคติจริงๆ ทุกคนจะมีกฎหมายในใจของตัวเอง ตรงกันกับของทุกคนก็คือจะไม่มีการเบียดเบียนกัน จะไม่มีการทำร้ายกัน ทุกอย่างจะเป็นอุดมคติหมด แล้วจะมี post human ที่เห็นแก่ตัวไหมที่ตั้งใจจะหาประโยชน์เอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีได้ แล้วถ้ามีแบบนั้นก็จำเป็นแหละที่ต้องมีกฎหมายที่เป็น มาตรการบังคับ เรื่อง post human post gender ไกลตัวเราไหม ฟังดูเหมือนกับไกลนะ เพราะเราพูดถึงอนาคตที่ก็ยังไม่การันตีว่าจะเป็นไปได้ เพียงแต่ว่ามันเป็นแนวคิดที่ว่ามองเทคโนโลยีที่กำลังมีคนพัฒนากันอยู่ และคิดว่าถ้าพัฒนาแบบนี้ต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง post gender ก็เป็นแบบเดียวกัน คือมองเผินๆเหมือนกับไกลเกินไปอะไรเงี้ย เพราะว่า เรากำลังพูดถึงทิ้งร่างกายเราหมด อันนั้นคือเป้าหมายระยะไกลพอสมควร แต่มันมีเป้าหมายระยะใกล้ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้เองเนี่ยไอ้กระแสความคิดที่ว่าร่างกายของเราไม่จำเป็นต้องผูกพันกับเพศสภาพของเรา แล้วก็มีคนที่เริ่มไม่ค่อยพอใจกับร่างกายของตัวเอง ก็เชื่อว่าร่างกายของตัวเองไม่ใช่สิ่งกำหนดเพศสภาพของตัวเอง เพศสภาพแปลว่าเพศตามที่ตัวเองมอง แม้กระทั่งในปัจจุบันเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับกันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วพอมีเรื่องเทคโนโลยีขึ้นมา ก็ไม่ถึงกับไกลเกินไป ที่จะเกิดกรณีแบบที่เรากำลังพูดกันอยู่อะไรเงี้ย ในโลก post human พวก post human จะอยู่ในสถานะอะไร คือเรากำลังพูดถึงความหมายของชีวิตของเขาอะตามความคิดของนักปรัชญาบางคนแหละอย่างน้อย เขาจะบอกทำนองว่า post human เนี่ยเขาจะอยู่ไปเพื่อตอบสนองความต้องการของเขาเองของตัว post human นั้นเอง เช่นบางคนอยากเป็นนู่นเป็นนี่ก็สามารถเป็นได้ เพราะว่าจิตมันเสรีแล้วมันสวม ร่างไหนก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยนักปรัชญาฝ่ายที่คิดในเรื่องอิงทางศาสนาหน่อยๆเขาจะสงสัยว่าการใช้ชีวิตอยู่เพียงเพื่อตอบสนองความต้องการส่วนตัวของตัวเองมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย พวก post human จะตายได้ไหม คนที่เขาคิดนะมีชื่อนักปรัชญาหลายคน มีเรย์ เคิร์สไวมีคนอื่นๆ เขาเชื่อว่ามนุษย์จะเข้าถึงความเป็นอมตะคือเอาชนะความตายได้ แต่ว่าพอเราพูดถึงเรื่องความหมายของชีวิตอะไรอย่างที่พูดกันมาตอนนี้ไอ้สถานะที่ไม่ต้องตายเนี่ยมันน่าพึงพอใจแค่ไหนก็ยังเป็นคำถามใหญ่อยู่